เคยสงสัยไหม ทำไมประเทศเพื่อนบ้านอย่างเขมรหรือกัมพูชาถึงยังจน ทั้งที่ก็มีแหล่งท่องเที่ยว มีวัฒนธรรม มีประวัติศาสตร์โคตรอลัง แล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ย้อนกลับไป กัมพูชาเคยรุ่งเรืองสุดๆ ในยุคอาณาจักรขแมร์ แต่หลังจากนั้นเข้าสู่ยุคมืด ด้วยสงครามกลางเมือง การยึดอำนาจของขแมรแดง ที่ฆ่าคนในชาติไปกว่า 2 ล้านคน ปัญญาชนโดนล้าง นักวิทยาศาสตร์โดนฆ่า ทำให้หมดความรู้ในการพัฒนาชาติ
พอเข้าสู่ยุคใหม่ การเมืองก็ยังไม่มั่นคง รัฐบาลรวมอำนาจ การคอร์รัปชันยังฝังลึก คนรวยก็กระจุก คนจนก็กระจาย
ถึงวันนี้เขมรยังพยายามพัฒนา มีเศรษฐกิจโตบ้างจากนักลงทุนต่างชาติ แต่รากลึกของความจนก็คืออดีตที่บอบช้ำ และระบบที่ไม่กระจายโอกาสอย่างเท่าเทียม
เรื่องราวของเขมรไม่ใช่แค่เรื่องของเขา แต่เป็นบทเรียนของทุกชาติ ว่าความขัดแย้งและอำนาจที่ผิดมือ อาจทำให้ประเทศถอยหลังไปหลายสิบปี